พร้อมครับ
โอเคครับ
ก็ขอสวัสดีนะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกในการประชุมออนไลน์นะก่อนอื่นต้องแนะนำชื่อบุคลากร ก่อน ผมเองก็คือณรงค์ชัยดำชื่นนะเป็นประธาน คณะกรรมการการประเมินนะ รับผิดชอบ เอ่อ ผู้บริหารปฐมวัย ในตัวบ่งชี้ที่ ตัวเจ้าที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดเจ็ด และพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า นะ คนต่อถัดไปคืออาจารย์ประเดินนะเดินกิ่งแก้วครับ ตำแหน่งกรรมการ รับผิดชอบปฐมวัย ด้านเด็ก ด้านครู ทุกตัวชี้วัดนะ ตัวชี้วัด แล้วก็ด้านบริหาร สองจุดเจ็ด กับ ถึง สองจุดสิบ ต่อไป อาจารย์พยง ชูรักษ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ รับผิดชอบประเมินผู้เรียน ครู ระดับพื้นฐานทุกตัวชี้วัดนะครับ และ พ่วงด้วยด้านบริหารอีก หกตัวชี้วัดคือ หก สองจุดหก ถึง สองจุดสิบ นะ ในการประเมินครั้งนี้นะพวกเราก็ จะแจ้งวัตถุประสงค์หลักๆที่ที่สำคัญสำคัญ ช่วงแรกนั่นคือการประเมินซา ก็เพื่อหนึ่งนะเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการ ที่สมศกำหนด ในการประเมินสถานศึกษา ในช่วงแรก แล้วก็ ต่อไปก็คือในช่วงช่วงแรกนี้ก็จะเป็นการ ที่ นำส่งนะ คณะเราจะต้องนำส่งแผนการตรวจเยี่ยม ให้สถานศึกษา ก่อนลงพื้นที่ หลังจากนี้ก็จะ เอกสารดังกล่าวก็จะถึงโรงเรียนนะ แล้วก็ ก็สามก็คือเพื่อ สร้างความเข้าใจ กับ โรงเรียนในเรื่องของแนวปฏิบัติและระเบียบของสมศ และจรรยาบรรณของผู้ประเมินด้วยนะ คือนะคืออะไรคือว่าการต้อนรับ หรือ การแสดงต่างๆในวันตรวจเยี่ยมนะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรวิธีการรำอะไรก็แล้วแต่นะก็โอ้ไปก่อนนะ เว้นแต่ว่ามันมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆไม่เกินสิบนาทีนะเพื่อให้กระชับเวลา ในการเก็บข้อมูลเพราะว่าหนึ่งวันนั้น มัน มันทำไม่ทันนะมันเก็บข้อมูลไม่ทัน ก็ <coughs> ต่อไปก็คือแผนการตรวจเยี่ยม ที่ส่งให้ใน หลังจากนี้นะ คือมันอาจจะมีข้อมูลมาก นะที่ที่ ที่ร่องรอยนะร่องรอย เก็บ มีมากแต่ว่าโรงเรียนไม่ต้องไป วิตกนะ เอาเท่าที่มีนะ ไม่ต้องหาที่มัน มันมีทั้งหมดที่เขาเขียนเอาไว้นะที่เราเขียนเอาไว้มัน เท่าที่ได้เท่าที่มีนะมันข้อมูลได้เพิ่มเติมขึ้นมานะเพราะอะไรเพราะว่าผู้ประเมินจะต้องสัมภาษณ์สถานศึกษาทั้งสามด้านเพื่อ ที่จะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเอาเองนะ ท่านโรงเรียนไม่ต้องไปวิตกไปกังวลว่าเออไม่มีเอกสารไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันข้อมูลแหล่งข้อมูลมีทั้ง เอกสารสัมภาษณ์สังเกตสัมภาษณ์ แล้วก็ นั่นเป็นเรื่องของ <coughs> ที่โรงเรียน จะต้องไปเตรียมตัวนะ และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการกำหนดการลงตรวจเยี่ยมในวันที่ เจ็ดนะเออวันที่แปด วันที่แปด ก็ โรงเรียนก็คงมีความพร้อมนะที่จะให้คณะ วัน ที่จะให้คณะผู้ประเมินนะ ลงตรวจเยี่ยมไหมครับถามก่อน วันที่แปด กรกฎาคม ยืนยันไหมครับ ท่านผอ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันนะครับ
ค่ะ
ยืนยันครับ ครับ ยืนยันครับ ก็ สรุปว่า วันนั้นพวกเราก็จะไป ถึงสถานศึกษาในช่วงเช้านะ น่าจะ ประมาณไม่เกินเจ็ดโมงนะ เราจะไปถึงที่นั่น สำหรับ เอ่อ ไอ เอกสารส่วนหนึ่งคือใบตอบรับนะ ใบตอบรับนี้โรงเรียน จะต้อง ตรวจสอบ ใบตอบรับที่โรงเรียนที่ผู้ประเมินส่งให้นะให้ละเอียดว่ามันถูกต้องไหมเพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลา คือลายเซ็นนะลายเซ็นทับปอ แล้วก็วันที่ลงลงชื่อ ลงชื่อว่าวันที่อะไร และ และ การประทับตรานะ เพราะฉะนั้นพยายามท่านพอเช็คให้ดีว่าเวลาประทับตราต้องไม่ทับชื่อท่านนะ อย่าทับชื่อนั่นคือหลักๆเพราะว่า ไม่ต้องเสียเวลาในการ เอ่อ ตวงว่ามันมันไม่ไม่ถูกต้องนะต่อไป หลังจาก ประชุมเสร็จ นะวันนี้ก็ พวกเราก็จะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องการประเมินนะส่วน เพราะฉะนั้น อะไรที่มีท่านก็ให้ให้เรามานะ โดยทางเราก็ให้ส่งทาง ไลน์กลุ่มของอาจารย์ประเดินนะ โดยที่ ไม่ต้องส่งคนอื่นนะเพราะว่ามันเราจะ เอาข้อมูลนั้นมามาลิงก์กันเองแล้วก็ เอ่อข้อมูลที่จะเพิ่มเติมนั้นก็ไม่ต้องนะจะไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากเสียเวลานะเหมือนที่บอกแล้วว่าทางคณะของเราก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์นะเอาเอง เพราะฉะนั้นเราใน ตารางการประชุม ก็จะ มันจะมีตารางการการ ประเมิน จะส่งให้โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะในวันประเมินนั้นในวันที่ที่แปดนะ แล้วก็ <coughs> เอ่อ เรื่องของการสัมภาษณ์นะ ก็ ทางโรงเรียนก็ได้เตรียมเอาไว้ว่าด้านครูด้านเด็กผู้บริหารไกลนะเป็นผู้ให้การสัมภาษณ์เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะ ลำบากแล้วก็พยายามที่จะคัดสรรคนที่จะรู้เรื่องข้อมูลดีที่สุดนะเพราะนั่นคือผลประโยชน์ของโรงเรียนที่จะได้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ค่อย ค่อยเบิร์นในวันที่แปด ทีนี้ทีมประเมินนะ ไม่ทราบมีอะไรจะเพิ่มเติมบ้างอาจารย์ ประเด็นเชิญครับ
เอ่อขอบคุณท่านประธานฮะเรียนท่านผู้อำนวยการฮะเอ่อ
ไม่ดังครับไม่ดังครับไม่ได้ไม่ได้ยินครับ
หลังจากประชุม ไม่ได้ยินเหรอฮะ
อ่าได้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 ครับได้แล้ว
ได้ยินแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เอ่อ เรียนท่านประธานแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับ เอ่อเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะหลังจากประชุมเสร็จผมจะส่ง แบบบันทึกข้อมูล ในการตรวจเยี่ยมให้กับสถานศึกษานะฮะอันนี้ก็เป็นจากการที่เราได้วิเคราะห์ซามาแล้วแล้วก็มีบางประเด็นที่ทางคณะผู้ประเมินเนี่ยจะไปเก็บรวบรวมเพิ่มเติมนะฮะก็จะใช้วิธีการสาม สามเส้านะฮะคือศึกษาเอกสาร สัมภาษณ์และก็สังเกตนะฮะตรงนั้นแล้วอีก เอกสารประการที่สองก็คือแบบสรุป แบบสรุปวิธีการตรวจเยี่ยมนะฮะซึ่งเมื่อตะกี้นี้ท่านประธานก็ได้สรุปกับท่านผู้อำนวยการแล้วว่า ทางคณะผู้ประเมินจะลงตรวจเยี่ยมในวันที่แปดกรกฎาคมนะฮะก็เพียงแต่ว่าท่านผมส่งเดี๋ยวจะส่งไฟล์ไปให้กับผอ.ผอ.ก็ลงนามฮะลงนามแล้วก็ประทับตาประทับตาโรงเรียนนะฮะข้างๆลายเซ็นด้านขวามือนะฮะไม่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 ทับลายเซ็นนะฮะแล้วก็ลงวันที่ถ้าผอ.ส่งวันนี้ก็ลงวันนี้ได้เลยฮะลงวันนี้ได้เลยนะครับของผมก็มีเท่านั้นครับท่านขอบคุณมากครับ
ครับเชิญอาจารย์ประโยงครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอครับเดี๋ยววันที่แปดนะครับก็เน้นย้ำว่าที่ท่านประธานได้พูดคุยนะครับว่าเอกสารที่ทางอาจารย์บรรเนินจะส่งไปให้แผนในแผนการตรวจเยี่ยมนะครับก็ มีอยู่แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับไม่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องทำเพิ่มเติมเพราะว่า เก็บข้อมูลเนี่ยยังมีวิธีการสัมภาษณ์วิธีการสังเกตนะครับก็ โรงเรียนไม่ต้องลำบากใจที่จะต้องทำเอกสารเพิ่มเติมนะครับก็ เน้นย้ำแค่นั้นครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญท่าน ผู้อำนวยการครับเชิญครับมีอะไรจะเพิ่มเติมบ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็ กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสามท่านอีกครั้งนะคะ อ่าในส่วนของสถานศึกษานะคะของโรงเรียนนะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมคืออ่าจำนวนคนนะคะที่จะเข้ามาให้การสัมภาษณ์นะคะไม่แน่ใจว่าอ่าจำนวนเท่าไหร่อะค่ะ อย่างเช่นผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษา อ่านักเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างละกี่ท่าน
เชิญเชิญอาจารย์ประเดินครับ
อ่าอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับผอครับผอได้ยินผมไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
อันนี้นะก็คือขออย่างนี้ว่าขอผู้ปกครองระดับละสอง นะฮะ ปฐมวัยสองท่านแล้วก็พื้นฐานสองท่านนะครับ แล้วก็กรรมการสถานศึกษาก็ขอ ผู้แทนกรรมการศึกษาเนี่ยสักประธานกรรมการกับ ผู้แทนกรรมการเนี่ยสักสองท่าน นะครับ แล้วก็ผู้เด็กหรือผู้เรียนเนี่ยก็ระดับละสองท่านระระดับละสองคนก็ได้ครับ ได้นะครับ
อ่ะได้ค่ะเข้าใจค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ เรื่องของการ น่ะนำเสนอค่ะอยากจะนำเสนอสรุป อ่าสักเล็กน้อยอะค่ะแต่ว่าอยากทราบว่าเวลาที่ทางอาจารย์กำหนดอะค่ะไม่แน่ใจว่าสักกี่นาทีถึงจะเหมาะสมอะค่ะ คือสรุปสรุปเป็นวี สรุปเป็นวีดิทัศน์อะไรสักเล็กน้อยเผื่อว่าด้วยอาจารย์มาปกติเมื่อก่อนนะคะที่หนูเคยเจอคือจะมาสามวันอ่าพอสามวันแล้วจะได้เห็นอะไรค่อนข้างจะชัดเจนในบริบทของโรงเรียนแล้วก็คอยชี้นำคอยช่วยเหลือในทุกๆบริบทแล้วก็ในทุกๆด้านที่เรายังขาดอยู่อะค่ะ แต่ว่าเหมือนกับถ้าอาจารย์มาหนึ่งวันนะคะอยากจะสรุปให้สักเล็กน้อย
ครับ
นะคะเผื่อว่าอาจารย์ได้เห็นภาพรวมได้ข้อเสนอแนะให้กับโรงเรียนที่ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
เออ ได้ครับอาจารย์ครับอย่างนี้ฮะขอขออนุญาตอย่างนี้ว่าอาจารย์นำเสนอได้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีได้ไหม
ได้ค่ะ
พอสรุปได้เนาะได้ครับเพราะว่าเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปในการเก็บข้อมูลกับไปพบครูไปพบมนุษย์ดีกว่าไปพบห้องเรียนอย่างเงี้ยฮะไปนั่งคุยเก็บแล้วคุยกันดีกว่าเพราะอาจารย์ก็เสนอภาพรวมว่าทำเป็นวิดีทัศน์หรืออะไรก็ได้ประมาณสักสิบห้านาที ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ได้ค่ะ อาจารย์หนูส่งก่อนหรือว่าค่อยค่อยมาดูทีหลังคะเผื่อว่าอาจารย์ว่าง
ครับผมครับ อ๋อดูวัน วันนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะประสานกับกับผอเอง
อ๋อ
นะว่าสมมุติว่าพี่ต้องการแผนแผนเป็นไฟล์อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่จะประสานอีกทีหนึ่งนะฮะส่งมาแล้วพี่ก็จะส่งแชร์ไปให้กับท่านกรรมการทั้งสองท่านอีกทีครับ
อ๋อ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับน้องครับครับ
มีมี มีไหมอาจารย์มีไหม ถ้าไม่มีนะครับก็ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ ท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกคนนะครับที่ ได้เสียสละ เสียสละเวลามารับฟังพวกเรานะขอขอขอบคุณทุกท่านครับขอปิดการประชุมออนไลน์วันนี้ครับ
มามากดตรงนี้ใช่ไหมไอ้มันไปอยู่ตรงไหนอะพี่กุ้ง
โอ้ลงนั่นหน้าจอให้พี่ดู เห็นไหม
ไอ้มันไปอยู่ตรงไหนอะ บันทึกแล้วมันไปอยู่ไหนอะ ไม่ปิดเสียงแล้วแต่ว่า ของเรา
เดี๋ยว
ที่เราออกเอง
เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วยังผมต้องกดสี่เหลี่ยมก่อน
เวลา
สี่เหลี่ยมมันหาย
ออกจากห้องประชุม ถึงเราเรียนที่แค่แต่มันไม่บอกว่า พี่กุ้ง
อ๋อนั่นนะมาแล้ว
เนี่ยกดแล้ว
อ๋อ
แล้วที่บันทึกอยู่ไหนอะ
มันจะลงในที่ดาวน์โหลดอะไรไหมอยู่ในดาวน์โหลดไหม
อยู่ในดาวน์โหลดไหมขอลองดูในดาวน์โหลด รับฉินเลยเหรอไม่อ่ะมาอยู่ไหนอ่ะ หาหากดตรงนั้น
มันไปเก็บไว้ในไฟล์ไหน
ไอ้นู้นไปกดกดบันทึกทีกดบันทึกที
มาไป มาไปวายไฟไหนอะ
พี่กุ้งเดี๋ยวกลับห้องเป็นเดี๋ยวเรามาคุยนี่กันก่อน มาเดี๋ยวให้เรียกว่าเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกุ้งนะ